วันนี้เราจะมาทำซุปที่ลดน้ำหนักลดไขมันกระชับสัดส่วนให้ท่านผู้ชมได้โค้ชแบงค์ให้คะแนน10 เต็ม 10 เลยครับ ซุปนี้ชื่อว่าซุปไดเอทกำลัง3ซุปไดเอทกำลัง3วันนี้จะทำสำหรับ 2-3 ท่านทาน มีแค่หม้อต้มหม้อเดียวหรือว่าหม้อหุงข้าวหม้อเดียวก็สามารถทำได้แล้ว เมนูนี้ได้คะแนนจากโค้ชแบงค์เยอะมากๆเลยจำเป็นที่ต้องมาเผยสูตรให้ท่านผู้ชมดูในช่องโค้ชแบงค์นี้นะครับไม่ทานไม่ได้นะครับเมนูนี้ถ้าท่านผู้ชมคิดจะลดน้ำหนักคิดจะผอมแล้วมาดูส่วนผสมกันนะครับท่านผู้ชมกำลัง3ซุปกำลัง3เนี่ยมันจะมีส่วนประกอบหลักอยู่3อย่างก็คือ มีเห็ดฟางนะครับเป็นเห็ดฟาง2ขีดชนิดที่ลูกใหญ่นิดนึงทำไมต้องลูกใหญ่เพราะว่ามันอร่อยกว่ามันกลิ่นมันดีกว่านะครับเห็ดฟางลูกเล็กเนี่ยมันไม่อร่อยเท่าลูกใหญ่นะฮะสาหร่ายวากาเมะ1ช้อนโต๊ะแบบแห้งนะครับแล้วก็โปรตีนเกษตรอีก4ช้อนโต๊ะที่แช่น้ำเรียบร้อยแล้ว ปรุงรสด้วยเกลือ1ช้อนชานะครับแล้วก็มีน้ำเปล่าเท่านั้นเองไม่มีอะไรมากเลยมีส่วนประกอบหลัก3อย่างใครๆก็ทำได้นะครับท่านผู้ชมเมนูนี้มาเรามาเริ่มโดยการหั่นเห็ดฟางนะครับโค้ชแบงค์ท่านผู้ชมเห็นไหมครับนี่นะครับโค้ชแบงค์จะหั่นเห็ดฟางแบบนี้นะครับธรรมดาจะหั่นแบบนี้ใช่ไหมแต่ว่าโค้ชแบงค์ชอบหั่นแบบนี้คิดว่ามันดูน่ารักกว่ามันดูสวยกว่าประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม ที่โค้ชแบงค์เลือกเห็ดฟางเนี่ยฮะเพราะว่าเห็ดฟางมันมีอโรมาที่หอมมากๆเลย เห็ดชนิดอื่นมันไม่มีมากขนาดเห็ดฟางนะครับโค้ชแบงค์ลองดูแล้วประโยชน์ของเห็ดฟางนะครับในการลดน้ำหนักก็คือว่ามันมีสารชนิดหนึ่งที่กำลังฮิตเลยเรียกว่าเบต้ากลูแคน ไม่ใช่เห็ดฟางอย่างเดียวที่มีสาหร่ายวากาเมะก็มีเบต้ากลูแคนนะครับท่านผู้ชมเบต้ากลูแคนเนี่ยมีประโยชน์ยังไงในงานวิจัยแล้วเบต้ากลูแคนในพืชตระกูลเห็ดตระกูลสาหร่ายเนี่ยนะครับ ไม่ได้เข้าไปช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันอย่างเดียวแต่ยังช่วยลดไขมันลดคอเลสเตอรอลในเส้นเลือดของเราได้อีกด้วยนอกจากนั้นในเห็ดเนี่ยก็ยังมีไฟเบอร์ ที่เข้าไปช่วยทำความสะอาดเข้าไปช่วยทำให้ระบบดูดซึมเรา ดีทำให้เวลาเราทานอาหารอย่างอื่นเข้าไปมันจะดูดซึมได้ดีสามารถรับสารอาหารเข้าไปได้อย่างเยี่ยมยอดท่านผู้ชมไม่ต้องกลัวในการรับสารอาหารนะครับว่าจะทำให้ท่านผู้ชมอ้วนเพราะว่าสารอาหารที่ดีเนี่ยมันจะทำให้ร่างกายเราเผาผลาญพลังงานได้ดีเช่นกันไปทำให้น้ำหนักคงที่น้ำหนักอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานเกณฑ์ที่ร่างกายเราอยากจะได้ก่อนอื่นเราใส่น้ำเปล่าเข้าไปในหม้อเราก่อนนะครับ1ลิตรนะฮะน้ำเปล่า1ลิตรใส่เข้าไป เดี๋ยวเปิดกล้องนี้ก่อนใส่เข้าไปนะครับ เห็ด ฟาง ชนิดใหญ่นะครับ เราจะใส่เข้า ติดตรงนี้นิดนึงปึ๊บแล้วก็สาหร่ายวากาเมะ1ช้อนโต๊ะใส่เข้าไป ที่ขาดไม่ได้โปรตีนเกษตร ปึ๊บ นะครับแล้วก็เกลือโค้ชแบงค์ใช้ดอกเกลือนะฮะ1ช้อนชาอันนี้ช้อนเล็กหน่อยก็ใส่ เป็น2ก็เท่ากับช้อนชาปกตินะครับโค้ชแบงค์ในช้อนในนี้มันช้อนเล็กนิดนึงเสร็จแล้วเราก็ปิดหม้อนะครับ แล้วก็กดให้มันทำงาน พอเดือดปุ๊บ ก็เสร็จสามารถเสิร์ฟทานได้เลยนะครับท่านผู้ชมเรามาดูกันอันนี้เป็นสาหร่ายวากาเมะที่โค้ชแบงค์ใช้มันเป็นสาหร่ายแบบแห้งนะครับถุงแค่นี้ใช้ได้เป็นปีๆเลยนะครับเพราะว่าใช้นิดนึงมันก็บานออกมาเยอะมากทำให้อิ่มเร็วมากเลยโค้ชแบงค์อยากจะบอกว่าในสาหร่ายเนี่ยประโยชน์ของมันเหลือล้นจริงๆมีแร่ธาตุมากมายจากทะเลที่เราจะได้จากสาหร่ายนะแล้วโดยเฉพาะแร่ธาตุที่เราต้องการคือแร่ธาตุไอโอดีน แร่ธาตุไอโอดีนเนี่ยจะเข้าไปทำให้ต่อมไทรอยด์ต่อมที่ควบคุมระบบเผาผลาญควบคุมระดับการเผาผลาญของร่างกายหรือว่าที่ภาษาอังกฤษเรียกว่าเมตาบอลิซึมให้อยู่ในเกณฑ์ที่พอเหมาะพอควรท่านผู้ชมบางคนเป็นโรคไทรอยด์เอื่อยไทรอยด์ขี้เกียจโค้ชแบงก์ก็อยากจะให้ลองทานไอโอดีนจากสาหร่ายดูนะครับเพราะว่ามันเป็นไอโอดีนจากธรรมชาติทานเข้าไปแล้วไม่ใช่แค่อร่อยอย่างเดียวมันยังไปปรับระบบเมตาบอลิซึมของท่านผู้ชมให้มันอยู่ในระดับที่ดีอยู่ในระดับที่เหมาะสมไปบำรุงต่อมไทรอยด์ทำให้มันขยันขึ้นมาได้อีกครั้งหนึ่งแล้วเวลาเอาสาหร่ายวากาเมะเนี่ยมาทำซุปมันทำให้กลิ่นของซุปมันเป็นกลิ่นของทะเลมากๆเลยอร่อยแล้วได้รสชาติอูมามิ ส่วนผสมที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งในซุปไดเอทกำลัง3ก็คือโปรตีนเกษตรโปรตีนเกษตรหรือว่าโปรตีนถั่วเหลืองนะครับเป็นพระเอกในการลดน้ำหนักของเราเลยเพราะว่าโปรตีนในนี้ มันเป็นโปรตีนจากพืช โปรตีนจากพืชเนี่ยร่างกายสามารถย่อยได้ดีเป็นพิเศษไม่เหมือนโปรตีนจากสัตว์ มีสัดส่วนของกรดอะมิโนที่ถูกต้องตามที่ร่างกายของมนุษย์ต้องการทำให้มันสามารถเข้าไปบำรุงกล้ามเนื้อของท่านผู้ชมให้กล้ามเนื้อมันมีกำลังขึ้นทำให้ท่านผู้ชมเนี่ยรู้สึกว่าท่านผู้ชมอยากจะไปออกกำลังกายรู้สึกขี้เกียจน้อยลงไม่ใช่แค่กล้ามเนื้อมัดใหญ่อย่างเดียวกล้ามเนื้อมัดเล็กๆที่อยู่ตาม หลังแล้วก็ กล้ามเนื้อภายในเวลามันทำงานได้ดีมันก็จะทำให้ระบบต่างๆท่านผู้ชมทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพกระดูกสันหลังของท่านผู้ชมก็จะไม่ปวด ไม่ล้านะฮะสามารถออกกำลังกายได้และมันพักฟื้นได้เร็วมากกว่าปกติที่เราไม่ได้บำรุงอะไรมันเลยมีท่านผู้ชมหลายท่านคอมเมนต์มาถามนะครับเฮ้ยโค้ชแบงค์โปรตีนเกษตรเนี่ยหนูไม่เคยรู้จักหนูไม่เคยทานเลยมันซื้อที่ไหนหรอโปรตีนเกษตรสามารถหาซื้อได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วไป อยู่ในซอยเดียวกับข้าวแล้วก็พวกธัญพืชต่างๆสามารถถามเซลล์ได้เลยนะฮะถ้าเกิดท่านผู้ชมเป็นคนที่ลดน้ำหนักยากลดเท่าไหร่ก็ลดไม่ค่อยลงพยายามทานน้อยแล้วก็น้ำหนักไม่ลงแถมบางทียังขึ้นอีก ท่านผู้ชมควรที่จะมีโปรตีนเกษตรเนี่ยติดบ้านเอาไว้เลยนะครับเอามาทำทานทุกวันเอามาใส่เข้าไปในหลายๆเมนูที่ท่านผู้ชมทำแล้วก็เอาไปให้คนที่ท่านผู้ชมรักทานเขาและท่านผู้ชมจะได้มีสุขภาพที่ดีไม่รู้สึกขี้เกียจอึดอัด อุ้ยอ้ายนะครับปัญหาน้ำหนักส่วนเกินไขมันส่วนเกินและสัดส่วนที่ไม่กระชับเนี่ยก็จะไม่ใช่ปัญหาของท่านผู้ชมอีกต่อไป ลองทานซุปไดเอทกำลัง3ของโค้ชแบงค์แทนอาหารเย็นปัญหาน้ำหนักที่มากเกินไปปัญหาไขมันส่วนเกินและปัญหาสัดส่วนที่ไม่กระชับ จะเป็นเรื่องจิ๊บจิ๊บของท่านผู้ชมครับโปรตีนเกษตรท่านผู้ชมเอามาแช่น้ำก่อนนะคะสัก15นาทีพอมันบางพอมันนิ่มแล้วท่านผู้ชมก็ใช้มือบีบมันพยายามให้มันผ่านน้ำนะครับล้างมันบีบมันสัก 3-4 น้ำทำให้กลิ่นของมันหายไปแล้วก็ละลายไปกับน้ำมันจะได้ทำเมนูได้อร่อยขึ้นถ้าท่านผู้ชมจะเอาไปใช้กับเมนูที่ทำแห้งอย่างเช่นผัดกะเพราผัดขี้เมาท่านผู้ชมก็บีบน้ำออกให้หมดเสร็จแล้วก็สามารถเอาไปผัดได้เลย ระวังอย่าใช้น้ำมันมากเกินไปนะครับพยายามผัดด้วยน้ำจะดีที่สุดหรือถ้าอยากจะใช้น้ำมันก็แนะนำให้ใช้เป็นน้ำมันมะพร้าวเหตุผลที่โค้ชแบงค์เอาสาหร่ายวากาเมะกับโปรตีนเกษตรเนี่ยเข้ามาอยู่ในเมนูเดียวกันเนี่ยไม่ใช่เพราะความอร่อยอย่างเดียวนะครับโค้ชแบงค์อ่านเจอใน paper งานวิจัยเขาว่าถั่วเหลืองเนี่ยมีฤทธิ์ในการยับยั้งการดูดซึมของไอโอดีนที่มากเกินไป ในสาหร่ายได้ด้วยเพราะฉะนั้นทาน2อย่างนี้พร้อมกันมันเป็น buffer เป็นกันชนให้กันและกันเองท่านผู้ชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้โค้ชแบงค์ด้วยนะครับมันเป็นเมนูที่ยิ่งทานยิ่งผอม confirm เลยอร่อยไม่อร่อยอยู่ที่วิธีการเลือกเห็ดฟางนะครับเลือกหัวใหญ่นิดนึงมันจะอร่อยมาก10นาทีแล้วนะครับท่านผู้ชมเอาแค่เดือดก็พอมันก็สามารถทานได้แล้วนะฮะ นี่แทนเสร็จแล้วเป็นอย่างนี้ แล้วเราก็จะใช้ไม้พายทัพพีเนี่ย มันก็จะแบบ สวยมากเลยโปรตีนเกษตรมันจะเป็นเม็ดเล็กๆคุณผู้ชมใช้เม็ดเล็กๆเห็ดฟางเป็นกลมๆเป็นแหวนๆแล้วก็ไอ สาหร่ายวากาเมะก็เป็นสีเขียวๆนะครับ ใส่ ถ้วยเราจะผอมกันก็วันนี้แหละ ถ้าไม่เค็มพอเนี่ยท่านผู้ชมสามารถใส่เกลือเองได้นะอันนี้เหมาะสำหรับ 2-3 คนทานเนาะแต่ถ้าเกิดทานแทนข้าวเลยเนี่ย2คนกำลังดี เห็ดฟาง2ขีดนะครับน่ารับประทานมากเลยครับเดี๋ยวโค้ชแบงค์ขออนุญาตชิมก่อนนะฮะ นี่ ท่านผู้ชมเห็นไหม นี่นะครับ ขอชิมหน่อยนะครับทำเสร็จแล้ว มีโปรตีนเกษตรเม็ดเล็กๆหอมทะเลมากจากสาหร่ายนะฮะ เยี่ยม โปรตีนเกษตรมันจะมี texture เหนียวๆหนุบๆนี่นะฮะ แล้วก็ ไอเห็ดฟางเนี่ย มันทำให้ซุปมีกลิ่นหอมอูมามิมากเลย โค้ชแบงค์ว่าถ้าจะอร่อยกว่านี้ใส่พริกไทยนิดนึงจะดีมากเลยครับ อร่อยอร่อยร้อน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  ไม่มีไขมันไม่มีน้ำตาลไม่มีแป้งไม่มีอะไรเลย <laughs> อร่อยมากไหนขออีกซิ สุดยอดสุดยอด ถ้าหากว่าท่านผู้ชมสงสัยว่าอาหารที่ท่านผู้ชมกำลังทานอยู่เนี่ยมันอ้วนไหมทานแล้วจะผอมไหมนะท่านผู้ชมสามารถถามในคอมเมนต์ข้างล่างได้เลยนะครับโค้ชแบงค์จะทำทุกวิถีทางที่ตอบทุกๆคอมเมนต์เลยนะฮะไอเดียที่ดีที่สุดก็มาจากท่านผู้ชมนั่นแหละเพื่อสังคมเล็กๆของเราก็จะได้มีประโยชน์กับประชาชนคนไทย กับความรู้ที่ถูกต้องทันสมัยและนำไปใช้ได้จริงในครัวพาผอมกับโค้ชแบงค์แล้วเจอกันครั้งหน้านะครับ